ขอบคุณสำหรับ fan art มากๆค่ะ ภาพแรกเป็นภาพเสือน้อยปล่อยพลัง <laughs> น่ารักมากๆเลย ภาพที่สองเป็นภาพเสือน้อยแนวสบายๆชิลๆนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ภาพที่สามขอบคุณ FC ค่ะ อย่าหายไปไหนนะ FC ตัวน้อยของฉัน น่ารักมาก แบกหัวใจไปให้ FC เลย ขอบคุณมากๆค่ะ อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็มที่มิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ
ทำไมมันต้องให้ craft อย่างนั้นน่ะ
ครับอะไรคะ
ไอ้ craft ของพวก create อ่ะ
แล้วค่อยเอามา stone cutter เหรอ
เออ
ปะทูว่าแบบนั้นง่ายคุณมโนบีมันง่ายมากเลย
หรอนี่ชอบแบบโอสคู
ปะทูว่ามันง่ายดีนะ มันก็แค่
เอ้า แล้วไอ้ตัว rotation นี่ไปไหนหมดแล้ว
อ๋อนี่ เนี่ย rotation อันนี้ปะทูเรียกมันว่า mechanism คุณมโนบีเรียกว่าอะไร
อ๋อ ของนี่ไม่ได้เล่น mod ที่มีเจ้านี่
อ๋อ chapter 1ค่ะ Foundation of Machine อ่ะ กดติ๊กถูกอ่ะ รางวัลเพียบ
ทำไง
โอ้ เขาให้ยันประแจด้วยอ่ะ ติด นี่
จริงเหรอ
ใช่
ว้าประแจฟรี
ประแจฟรี ไม่ลำบากชีวิตเนี่ย โอ้โห เพียบ แล้วเราก็ complete quest มาอย่างเยอะเลย
เออ
นี่แหละนี่แหละ
ของนี่เด้งออกไปไหมเนี่ย
อันที่
<laughs> จริงด้วยของมันเด้งออกมาเต็มเลย
ทำไมมันไม่ดูดเอ้า
ของนี่เปล่า <laughs>
มันขึ้นว่าวัตถุได้รับเกียร์300อัน แต่มันไม่ให้เข้า มันไม่เข้าตัว โยนมา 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 <laughs> โอ้เป็นระบบป้องกันนะ เวลาของเด้งนี่ไม่ให้แบบมีคนวิ่งผ่านแล้วได้ของ
เออ
จอซอมบี้ โง่
ซอมบี้เหม็นเฉา
เอ้า ที่ซอมบี้แล้วกลายเป็น skeleton นี่นะ
ๆอันนี้เฮ้ยเฮ้ยเออประตู แบกวันโอ้เหม็นเหม็น <laughs> ลงน้ำแล้วหายไหม
ไม่รู้ ลองดู กี่นาทีอะ
ลงไปอาบน้ำเลยหายไหมเอ้าไม่เกี่ยว
อาบน้ำ หายเลย ปาปริญญา
เฮ้ยข้างล่างมีปลาปิรันย่าด้วย ไม่มีอะไรปลอดภัยเลย
ไม่หมดนี้มันไม่มีอะไร
เฮ้ยประตูหมา ดำ
อะไรเนี่ยทำไมชีวิตวุ่นวายแท้
หมาดำตัวเบลเลอร์เลย
ตอนคืน โอ้
เฮ้ยหมาเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
น่ารัก
ไอ้ดอนตาบอ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
เลือดร้อยเลยนะ โอ้
อย่างแข็ง
บิ๊กบอย
แล้วดรอปเนื้อเหมือนดอนตาบเลยนะเนื้อน่ะ
หมาดำ
หมาดำอ่ะ
อ้าว โอ้โหอันนี้ก็เต่ากินมนุษย์
เอากินมัน
เต่ากินเนื้อเหรอ
โอเค
ทำไมชีวิตมันดูโหดร้ายยามค่ำคืนจังเลยเราต้องการรั้วบ้าน
เอาอันนี้เตอร์ นอนเลยดีกว่า
เฮ้ยดบเนื้อเหมือนโดนสตาฟจริงด้วยนะเนี่ย เปล่าจะมาเปิดกระเป๋าข้างหลังหลังสิ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มี rotation ฟรีเหรอเนี่ย20 อันน่ะที่มีน่ะ จอนเมื่อเราขุดกล่อง2กล่องมันจะเป็นแบบนี้
อะไรอะทำไมมันกล่องเหมือนโดนมัด
ใช่เราขุดกล่องสองกล่องกันอยู่นี้แหละ แล้วเวลาวางก็กลายเป็นสองกล่องเลยค่ะ ไอเทมแตกไหมล่ะถ้าอย่างนั้น
หรอ
ไอเทมไม่ร่วงด้วยคุณวรรณบี
จริงเหรอ
อันนี้มันคือกล่องที่มันผสม redstone เข้าไปค่ะ
มันติดเฉียงเงี้ยด้วยเหรอ
อันนี้ชุดเหรอคะหรืออะไร ได
เออ้
มันติดเฉียงได้แต่มัน
ชุดแบบเฉียง เอาเปิดกล่องไม่ได้
เปิดกล่องไม่ได้
ติดหัว
<laughs> พอเปิดกล่องไม่ได้ก็ดูไม่ออกเลยว่าเข้าหรือไม่เข้า เข้าค่ะน่าจะเข้าประตูอันนี้ทำได้ตั้งแต่
เอา
create อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะ create ดั้งฉบับดั้งต้นของมันอะ
แล้วมันจะวางให้มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ก็วางในมุมที่ตรงเป๊ะกันเหมือนรอบที่แล้วค่ะ
แล้วทำไมเมื่อกี้นี่วางมุมได้โดยที่ไม่มีตัวบล็อกกั้นเลย
ปะทูเจออันนั้นตั้งแต่
เหนือ
create อะไรสักอย่าง beyond beyond แล้วนะ
หรอ เฟี้ยวนะชอบท่ออย่างเงี้ยสวย
ตั้งแต่ยุคโบราณแล้วตั้งแต่ create อันแรกแล้ว
มดนี้ไม่ต้องใช้ทองเหลืองเหรอ
ทำไมล่ะ
ทำมืออ่ะ เออ มือไม่ต้องใช้ทองเหลืองใช้ทองแดง
แขนกลนี่นะ
เออ
โอ้ทองแดงก็ได้โอ้ดีค่ะอย่างนี้ฟาร์มต้นไม้ชิวๆโอ้โห
เออไป นี่กำลังจะทำฟาร์มต้นไม้ไงนี่จะดูก่อนว่าทองเหลืองมันอะไรยังไงบ้างพอคลิกไปดูเรียบร้อย ไม่ต้อง
ทองแดงเกลื่อนโลกไม่ต้องหลอมให้ลำบาก
เออบางอย่างก็ง่ายบางอย่างก็ยาก
<laughs> ว่าไงนายปูต้นมะพร้าว
ปลาต้มมะพู
ปลาต้นมะพร้าวปูต้นมะพร้าว เพียงแค่เรากลับมา โง่ auto stuff แล้วเหรอนี่อะไรจะดีขนาดนี้ ดีดี
เดี๋ยวต้องทำมือก่อนจะทำมือ ทำอะไรอ่ะต้องเขียนชอล์กก็ทำอะไรด้วย
เขาบอกว่าชอล์กเนี่ยจะช่วยระบุตำแหน่งของแผนที่ค่ะ ปะทูก็เลยจะลองวาดดูถ้าปะทูวาดชอล์กเป็นรูปบ้าน มันจะเห็นในแผนที่ไหม
<laughs> ชอล์กมัน
เออเห็นนี่ เห็นอยู่นะในส้มๆน่ะ
มันก็เห็นแหละสีส้มๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่
<laughs> แต่ลำบากเหลือเกิน <laughs> ถ้าวาดเป็นรูปบ้านก็จะได้เหมือนกันเนี่ยสบายสบาย
แค่กดคลิกขวา save เป็น add waypoint ก็ได้
<laughs> ใช่ add waypoint ง่ายกว่าเยอะ ไป creeper ทำไมมันดูน่ากลัวจัง ทำไม creeper เป็นโอ้โห
ทำไม creeper มันเดินใส่หัว
ระเบิดแล้วเราตาบอดเลยค่ะ
มันมียาอยู่
เหมือนโดนควัน
นี่ว่ามันมียาอยู่ในตัว
อือน่าจะ โอ้ดาบดี monster ทำอะไรเราไม่ได้หรอก โจโช ว่าไง Creeper อยู่แถวต้นไม้เราหลายตัวเลยนะคุณวรรณบี โอ้ บึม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  ยื้อ เรียบร้อยหมด
โอ้เป็น create ที่เปลืองของมากเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ไปเห็นแบบจะทำในตัวชูดทองเหลือง ไม่กอด
จอดอันนี้มาจากไหนคะ Runic Chakram เนี่ย
ก็ที่เปิดกล่องได้ไง
โอกาส 2% นะอันนี้นะของดีนะคะ
ไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นอ่ะ
ปะทุของดี
แบบชอบอันนี้มากกว่า
น่าจะของดีนะเนี่ย น่าใช้น่าใช้ คลิกขวาสละเลื่อนหัวใจ5ดวงให้ได้ absorption 5 absorption ในช่วงเวลาหนึ่งมันคุ้มเหรอนั่นน่ะ
ตีไม่โดน
ตีไม่โดนโอ้โห ก็ได้อยู่ อย่ากดคลิกขวาเลยฟันธรรมดาก็พอ durability 2,000 คุณวรรณวีน่าใช้มาก ชักครามนะ
อืม ใช้เลยก็ได้อันนี้ไม่ใช้
โอเคโอเคนี่เอาดาบไปใช้ไหมดาบใหญ่ใส่ไว้กล่องนี้แหละ Enderman ใส่หมวกฟาง <laughs> จอร์จดู Enderman นี่สิ โอ้โห
นี่ว่าไม่ใช่ Enderman แล้วสภาพ
มาถูว่า Enderman
นี่มันหุ่นไล่กานี่
เหรอ
เออ scarecrow ไม่ใช่เหรอ
โอ้ เอาเดินช้าเดิน50เลยอ่ะโอ้ น่ากลัว เราจะเอาพื้นบ้านระดับไหนคะพื้นบ้านระดับเครื่องจักรคุณวรวีเหรอ
ไม่เชิงอ่ะนี่ไม่ได้จะทำทุกอย่างเรียบไปซะหมด
<laughs> คุณวรวีกำลังทำแบบของปีที่มีประโยชน์ ส่วนประทูนั้น กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมอะไร
<laughs> ไว้กลับมาดูแล้วกัน คุณวรรณวี8 โมงเช้าเราต้องทำอะไร
อืม 8 โมงเช้านอน
เราต้องเคารพธงชาติ
เอ้าระบายสีได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันชักธงได้ชักธงขึ้นเสาตามกิ่งไม้สติ๊กที่มีสูงแค่ไหนก็ได้
อุ้ย นึกถึงตอนเด็กๆที่ ต้องไปชักธงขึ้นเสา
ตัวแทนห้องตัวแทนห้อง
เออดื้อเหลือเกินอ่ะ ส่วนอะไรนะผู้หญิงที่ยืนข้างๆก็ทำหน้าแบบดึงอะไรอ่ะ <laughs> ดึงอะไรเนี่ยดึงอะไรดึงไม่เป็นเดี๋ยวดิ
ปะทูรู้สึกว่าเราสลับบทบาทหน้าที่กันนะใน Minecraft Mod Pack นี้นะ
ใช่
ปกติมันปะทูต้องเป็นคนทำเทคไม่ใช่เหรอคุณวันบี
<laughs>
แล้วทำไมมันดูถึงมาขุดดินล่ะ
เอาปกติดีนี่
ปกติมันดูต้องเป็นคนทำเทคไม่ใช่เหรอดูแลเรื่องเครื่องจักรนี่ทำไมในมอดนี้เราถึงมาเป็นคนขุดดิน โอ้นี่มัน สลับบทบาทหน้าที่กันชัดเจน
จะบอกนะว่าสายพานก็ไม่ใช่ครับแบบเดิม
เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนแล้วนะสายพานอะ
เอ้าโอ้มันลัมเบิล
ยัง
โอ้ โอ้
โอ
โห้ ไม่นะ โอ้
ยาง
ยางแซฟ
น้ำยาง
แซฟ
น้ำยางหาจากไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ ปวดหัว
เฮ้ยมันก็วนออโต้นี่ไม่ใช่เหรอ
มันเข้าขั้นปวดหัวเลยเดี๋ยว
ไม่ก็แค่เอาคราฟถังมาเองค่ะแล้วก็เอาไม้โยนลงไปแล้วก็จากนั้นวนลูปไม้โยนลงไป เรื่อยๆอ่ะแค่นั้นเอง
ใช่เหรอ
ใช่ออโต้ง่ายอันนี้ โอ้แต่เครื่องจักรของทองแดงไม่ง่าย คือเครื่องจักรของทองแดงไม่ง่ายเลยค่ะใช้จานทองแดงอ่ะ
อือหือ
วงจรทองแดงอันนั้นไม่ง่ายเลย โอ้โหระบบคอมพิวเตอร์แบบทองเหลืองมันน่าใช้อ่ะ
มีด้วยเหรอ
มีไอ้แบบที่มันเคยพังตอนที่เราเล่นเกตโฟเรตมั้งตัวนั้นอะ
มาดูเคยกระโดดเหยียบเต่าก็
ไม่เคย
ไอ้ยนี่มาดูต้องหาเต่าแล้วเรากระโดดเหยียบมันดู
ตายไปหมดแล้วมั้ง0,000
ต้องหาเต่าที่มันอยู่บนบกอ่ะ
นี่เนี่ยเตาอยู่ในน้ำเนี่ยถึงตัวน่ะ
ก็ตัวนั้นแหละเดี๋ยวรอมันขึ้นบกรอมันขึ้นบก
นี่ไง ไปขึ้นมาสิอ้าวมันบอกฉันรู้สึกถึงกลิ่นคาวเลือดเพื่อนตัวเองที่อยู่ที่นี่
ไม่ไม่ไม่มันโดนผลักไปเมื่อกี้มันโดนผลัก
<laughs> ไอ้ว่าไง โอ้โหถ้ามีชักครามนี่ตีบอสยังได้เลย
ใช่เหรอ
เอ้ยอะไรเนี่ย อ้ารู้สึกถึงความสกปรกต้องอาบน้ำ โอ้ยเฮ้ย
อะไรอะ มีแมงวันติดตัวอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้สิเมื่อกี้มันเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะมันเหมือนจะเป็นเหมือนอะไรสักอย่างสกปรกสกปรกมา
อืมสกปรก
1 2 3 4 5โดนอะไรยิงสักอย่างคุณนี้ติดหิวเลย โอ้ จอดจอดจอด อะไรอ่ะ
ไม่ตัว
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวขอรีเลือดก่อนแล้วจะไปสู้นะ
เฮ้ย มันกระโดดมาเลยอ่ะ
เออมันกระโดดมาเลย โอ้โหโห แล้วมันเหวี่ยงมาแบบไอ้นั่นด้วยนะคุณดูดิ skeleton เวอร์ชันกลายพันธุ์ โอ้
Mutant skeleton
เออ
อุ้ย mutant skeleton ที่เคยเจอไม่ได้เก่งขนาดนี้นะ
โอ้โห ปะทู
อุ้ย drop ตังค์ด้วย drop ตังค์ด้วยโอ้โห drop ตั้ง4
จริงเหรอ
บาท
โอ้ยดีดีดี
โอ้ยได้10
ปะทูนี่ถึงขั้นกรีดร้องเลยอ่ะโดนมันยิงธนูมาเป็นชุดเลยค่ะเมื่อกี้ทั้งแผงน่ะ
ต่อ
เออ อันนี้ขาเอ้า
อ้าว อ๋อไอตัวนั้นถือว่าเป็นบอสแล้วนะ
เหรอ
เออเนี่ยเราได้ อันนี้มา
แล้วนี่ล่ะเก็บยังไงคะ
ได้ตังค์
โอ้คลิกขวา ได้เป็นกระดูกอ๋อ นี่ไงน้องเต่าที่คุณวรรณวีบอกโดนเหยียบเต่า
อืมโดนเหยียบ
เอ้ามันก็หดเข้ากระดองคืน
เออแล้วก็เหยียบอีกที
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวนะ <laughs> นั่นแหละก็จะกลิ้งอย่างนั้นอะเดี๋ยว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 
อะไรนั่น เดี๋ยวนะมันคืออะไรนั่นน่ะ
มาริโอไงมาทูไม่เคยเล่นเหรอเหยียบเต่า
มาริโอเหรอ
ใช่มันคือมาริโอเราเหยียบเต่าแล้วเราก็ผลักเต่าไปไงวิว
อ๋อ
<laughs> เรียบร้อยเป็นของเล่นแล้ว
นี่มันกีฬาเหรอเนี่ย โอ้
ไม่โดน damage เลยนะมันแค่หมุนไปหมุนมา
เออ มาริโอ จึ๊บ พอสตับ
อ้าว รอบนี้อ้าวรอบนี้ก็มีกล่องนะ
โอ้ เดี๋ยวอะไร quest จะขึ้นเยอะขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
เพียงแค่ตักลาวา <laughs> จด
วัด แค่ตักลาวาความเจริญก็มาเลยเหรอ
นั่นน่ะสิแค่ตักลาวา ทำไมความเจริญอะไรขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย จำได้ว่ามันมีบล็อก flame บางตัวที่มันเอาน้ำไปเทเอาลาวาไปเทได้อะ
แล้วเทเพื่ออะไรคะอันนั้น
เพื่อเป่าลมผ่านอะ
อ๋อโดยที่ลมสามารถผ่านได้ใช่ไหม ไม่เคยใช้เลยปะทูใช้แต่แกน
อืม
วางแบบชาร์ปอะวางกั้นอะมีแค่แบบนั้นเลยค่ะ จืบ หัวฉันจุดประตูไป Nether เป็นที่เรียบร้อย จะไปเอาควอตซะหน่อย
ฟอร์ด
ได้
ใช่ได้ด้วยเหรอมอดนี้
ไม่รู้ ก็เลยมาดูเนี่ยแหละ
โอ้
ตกใจ
โหโหลด dimension ใหม่กินสเปคเหมือนกันนะ
โอ้โหตกใจหรือปะทูตกใจหมดเลยปะทูเกิดในห้องค่ะที่มีกรง spawn piglin
โอ้โห
เอ้ย pigman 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 zombify pigman โอ้โหตอนแรกปะทูเห็นตัวละครในแบบของปะทูติดลบอะลบ200 300แล้วค่ะปะทูคิดว่าตาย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  ปรากฏว่าไม่ตาย อู
ไม่ตายหรอก้
ยแค่กล่อง เฮ้ยจอร์ดเข้าประตูมาเถอะ
เข้ามาทำไม
artifact artifact กล่องเดียวของอย่างเยอะ
หรอ
ถ้าเข้ามาปุ๊บเก็บกล่องแล้วก็ออกก็ได้ค่ะ
ยังนะเดี๋ยวไว้ที่หลัง
โอ้โหนี่มัน โลกนรกที่แท้ true อ๋อ เรามีแผนที่เหมือน hack map เลยเนี่ย โอเคแต่ก็ map แทบจะมองอะไรไม่ออก <laughs> มาหาคอดกันดีกว่าอุ๊ยจอร์ดคนมีดวง1 2 3 4 5 6 6บล็อก Ancient Debris
ก็ดีละ
นึกถึง Minecraft เอาชีวิตรอดอ่ะคุณวรรณวีขุดแทบตาย
ฮะ
อันเนี้ยขุดเฮก6บล็อก Ancient Debris แต่ปะทูขุดกลับไม่ได้เพราะปะทูไม่มี pickaxe มาที่สามารถขุดมันได้ต้อง pickaxe diamond โอ้โหโอเค what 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 โอ้โหคุณวรรณวีมันแก้สูตรครับ รถควอตอะรถควอต
อะไรเหรอ
ไม่สามารถใช้ควอตธรรมดาได้ต้องใช้ Certus Quartz Crystal พระเจ้าช่วย แล้วต้องหยอด redstone ที่เป็น redstone เหลวอีกต่างหากเขาแก้สุดปั๊บ
<laughs> ไม่มีคำว่าง่าย
ไม่มีคำว่าง่าย โอ้แล้วเรามาขุดควอตไว้ทำไมถ้ามันทำไม่ได้เฮ้ย ไอ้ตายเช่ อุตส่าห์จะไปขุดควอตมาแล้วด้วยค่ะ สุดท้ายเขาไม่ได้บอกว่าไม่ได้ใช้ควอตนี้ใช้ควอตอีกแบบหนึ่ง ไหน
ช็อกเหรอช็อก
โอ้โห อะไรจะล้นขนาดนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ยวัตถุดูดของวัตถุดูดของ
ไอ้วัตถุดูดหมดเพราะวัตถุดูดระยะไกลไหนเอามาจิกสิ
ไปเอาดาบเลเซอร์ไป
โอ้โหกี่ damage 2 damage
เฮ้ยสายพาน
เฮ้ย
เออ
นี่ฟันเหมือนดาบยาวเลยนะเนี่ยเอ้ยฟันเหมือนดาบใหญ่ ท่านี้มันดาบใหญ่ชัดๆแต่อะไรเราจะสู้จักครามเรา โอ้ยขอให้เงินมาด้วยขอบพระคุณเก็บเงินไว้ในธนาคารโอ้สายพาน22เส้นเนี่ย <laughs> เยอะแยะ3แขนอย่าบอกนะว่าคือ ทองเหลืองเหรอคะ
มัน
เมกานิซึมทองเหลืองหรือเปล่า
ทำทั้งทองเหลืองมันทำได้หมดเลยไม่ใช่เหรอทั้ง copper ทั้งทองเหลืองเลย
อะไรอะตัวอะไรอยู่ข้างบ้านอะอัศวินดำเหรอ
นั่นแหละ
มันน่ากลัวไหมอะ
ฮ่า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  สู้ต่อตัวไม่ได้หรอกไอ้น้อง
ไม่มันยังไม่ได้ตีเราเลยนะคุณนบี
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ ไอ้นั่นน่ะไม่รู้แต่อัศวินที่นี่สู้ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่รู้แหละ
อันนั้นไม่รู้แล้วโอ้โห มันดูน่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ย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 อย่า
กูดู เอ้ยมันไล่แล้วมันไล่แล้ว
อ๋อมันสาย summon เหรอไอพวก summon เก่งแค่ไหน
มันเก่ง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 มาทู มันมี skill ที่น่ากลัวอยู่
โอ้ โอ้ โอ้รีเลือดรีเลือดรีเลือด หนึ่งรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน พวกสาย summon เก่งเสมอ
ไม่มันมี skill เก่งอยู่เฉยๆอุ้ย
โอ้ teleport ได้ด้วยค่ะ โอ้ นั่น summon อะไรมา แค่ลูกมันก็เลือดเยอะกว่าเราแล้วนะจอร์จ โอ้โห
เออมันตามมาทูอยู่เออมาทูล่อไว้
เออเออ
อุ้ยมัน summon สไตล์อะไรก็ไม่รู้
เออเออโดน นี่อยู่จะตายอยู่แล้วเนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งวิ่งวิ่งจุกวิ่งจุก
นะฮะ นี่วิ่งกินขนมปังแป๊บ
นะคะเหมือนกันเหมือนกัน เลือดเท่าไหร่ละโอ้โห
มีไหมมี
เลือดมันเพิ่งหายไปแค่50จาก101โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้
มันฮิวตัวเองได้มันฮิวตัวเองได้
โอ้ อ้าเจ็บเจ็บเจ็บถอยถอยถอยแอบแอบแอบรีเลือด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 เล่นจุกเล่นจุกเล่นจุกจุกกันตรงนี้เถอะจุกกองข้ามกอง ไอ้มันไม่รู้จักทางลัดหรอกนะ โอ้ยมันรู้จักทางลัดนี่ โอ้โห
แล้วพอดับ เฮ้ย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 ซอมบี้มาตู
17 17 17 8 4โอ้ โอ้โห
เย
โอ้ยอันนี้โหดอันนี้โหดซอมบี้โหดซอมบี้โหด
้ ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้มันเป็นซอมบี้มีถือประตูเนี่ย
อ๋อ โอ้ตัวอะไรนะแค่อยู่เฉยๆเขาก็มาหาเราได้
ไม่รู้อะ
เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้
อะไรนะ
น้องหมาอะไรไม่รู้หมาตัวเหมือน
เฮ้ย
Wither เลย
มาจากไหน
วิ่งมาค่ะ
โอ้แล้ววิ่งมาไกลซะด้วยนะ นรกเวอร์ชันนี้ทำไมมันซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลย
อือฮึ มันเหมือนความสูงของนรกในรอบนี้มันสูงขึ้น สูงค่ะ มันสูงขึ้นแล้วก็ลงได้มากขึ้น โอ้มีของให้ ปึ๊บ อุ้ยชักคราม ตายแล้วตกหายชีวิต ระดับไดมอนด์8315 6315โอ้อันนี้ของเราดีกว่า
เอ๊ะมาแล้ว
อือฮึ ประตูขุดทางมาต่อแล้วจะมาตรงใกล้ๆที่อยู่ตรงนี้ แต่ประตูว่าในกรงสปอนถือว่าดีนะคะมันมีพวก artifact ให้อ่ะ
เออ
นั่นคือข้อดีเลย โอเคบันไดเรียบร้อยค่ะ
เอ๊ะกลับขึ้นไปเลย
สมบัติไม่มีเหรอ
มันแค่หมู ไม่มี
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันร้าง สมบัติจังเลย
เงินงก
มันงกเกิน
นี่อ่านข้างล่างอ่ะนะนี่ข้างล่าง
ข้างล่างเรา175
อืมมีกล่อง
มีกล่องกล่องหนึ่งกล่องไป
ไม่ได้ไปทางนี้เหรอ
เอ้าเราก็ถ้ามัน175ก็ตรงไปเลยเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
ผู้ใหญ่ตรงไหนนี่อายุน้อยกว่าปะทุย
<laughs> จริงเหรอเนี่ย
<laughs> เอ้า
จำไม่ได้แล้ว
ลืมไปแล้วอะ
ลืมไปแล้ว สมบัติของเจ้าเป็นของเราแล้ว มองเส้นทางในแบบนี้เราจะสร้างเส้นทางความลับอะไรบางอย่างหรือเปล่าเห็นเป็นเส้นเลย
ทางเดินทางเดิน
เออ
ทางเดินไม่ใช่สายไหมเอ้ยข้างล่างปราสาทอะไรอ่ะ
ไหน
เห็นนะ ล่างไกลนู่นอ่ะ
ขวาเหรอ
ใช่ล่าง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 เราเนี่ยทางซ้ายนะ
อุ๊ย อะไรอ่ะ
เออเป็นปราสาทเลยอ่ะ
โอ้โห รอดไหมอ่ะ
เดี๋ยวกำลังเอาเชือกลงมาอยู่ปะทูมีเชือกไหม
เชือกเหรอมีเชือกที่ชื่อว่าโรบเนาะโยนเลยไหม จะร่วงไปข้างล่างไหมเนี่ย รับเลย61ตัน
มันไหลเชือกอ่ะ
มันไต่ขึ้นได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันไหลมันไหลออกซ้ายออกขวาง่าย
ปะทุย อ๋อ Nether Fortress วิ่ง save ก่อนคุณโนบี้สู้เขาหนีให้รอด
อุ้ย ไปแล้ว น่าจะรอดได้อยู่
อือฮึ
อุ้ย
มันวิ่งตามไปอยู่2ตัวน่ะ อ๋อโอ้โหเชือกไหลแท้
เราระวังนะมันเชือกมันไหลแบบไหลล่วงตายได้เลยอ่ะ
เออดังนั้นเราห้ามออกจากเชือกใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคโอ้โหเชือก โหลงมาก็เป็นเบสเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนายอย่าพึ่งนาย
อ๋อนี่มี soft feather อ่ะมันก็เลยหนีได้ง่ายหน่อย
โอ้ โอเค
นี่หนีเข้ามาในป่า
ปะทูก็เข้าป่าเหมือนกันค่ะเราเป็นคนในป่า
อ้าวเออ
โอ้โหเชือกเมื่อกี้เหมือนจะตกเลยนะเมื่อกี้นะ
เสียว
เสียวว่า
เชือกนี้พาเสียวบอกได้คำเดียว
โอ้เชือกอะไรน่ากลัวจะจัด
เออไม่เคยลงยาวขนาดนี้ไง
F3 F2 ตำแหน่งไว้ก่อน เออนั่นแหละ
อ้าวเผื่อวางกล่อง
อ่ะ ไม่เป็นไรป้องกัน
ที่เกินไปที
เอ้ยคุณนี่กล่องรูท
เดี๋ยว
มี Wither Skeleton
โอ้ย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 โดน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  I'm hit I'm hit
ไอ้ Wither แกมาไม่ได้ หรอก
I'm hit ระวังนะมี Wither Skeleton อยู่ข้างหน้า
ทำไม นี่ก่อนนี่กล่องคุณนี่กล่องอะไร กล่องทองกับ smithing template แค่นั้น
แล้วกล่องเหมือนกันเลยเห็นของเดียวกันเป๊ะ
อือฮึ
ได้ยินเสียงเบสอยู่ข้างหูเลยอุ้ย
นั่นไงเบ็ดลงมาแล้ว นี่แหละมันหาปลาทูไม่เจอมันก็ลงมาเลย
ข้างหูจริง
ข้างจริงๆ
ๆนิดเดียวจะสิงเข้าไปในรูหูแล้ว
<laughs> เขาบอกว่าอยู่ข้างเลยนะนั่นนะ ไหน pickaxe เอ๊ะ เอา pickaxe diamond ปลาทูเอาไปอยู่ไหนนี่ เอ๊ะปลาทูเก็บไว้อยู่นี่นะ เราเก็บไว้ในกระเป๋าอ๋อใช่ มีกระเป๋า2 ใบ
เราจะไปโผล่ในถ้ำปะ
ไม่รู้เราก็ต้องไป F3 F2 save ตำแหน่งไว้แล้ว คุณนวีต้องเป็นคนไปก่อน <laughs> เพื่อความ safe <laughs> โผล่ปุ๊บลังมังกรอะไร ตัวสวยขนาดนั้นก็ยอมตายเถอะ
Overworld Overworld แต่ในถ้ำจริงด้วย
โอเคไป เรากลับมาจุดเกิดเราเลยนะเนี่ยโอ้
ไอ้ดูนี่ตรงนี้มีเสาปะ
เออแค่หาเวฟ
เฮ้ยถ้าวิ่งไปทางซ้ายแล้วก็กลับบ้านได้เลย เดี๋ยวรอ map โหลดกันเผื่ออาจจะมีเสาตรงอื่นอีก
วิ่งไปทางซ้ายกลับบ้านยังไกลเลยจอร์จ
ไอ้วิ่งไปทางซ้ายนี่ไงนิดเดียวตรงเสาเนี่ย
เอาไหนอะ
Waypoint อะ waypoint ที่เราขุดไม่ได้อะ
อ๋อ ทำไมเรื่องอย่างนี้คุณวรรณวีวิ่งไวจริงๆเลย
กลับบ้าน <laughs> เป้าหมายแน่วแน่
<laughs>
ตรงนั้นคือทางกลับบ้านยังไงล่ะ
พอรู้ว่าต้องกลับบ้านนี้วิ่งไวเหลือเกิน
<laughs> เอาแน่นอน เหมือนตอนเลิกเรียนก็ต้องรีบวิ่งกลับบ้าน
เอออย่างน้อย ภารกิจเราก็สำเร็จนะด้วยการได้เบรด
เย่เย่
<laughs>
ในที่สุด โอ้โห
ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน
ต้องลบ
เป็นการ survival ที่ยาวนานเหลือเกิน ไม่คิดว่าไปนรกในวันนั้นจะทำให้เราอยู่ในนรกอย่างนานกว่าจะได้กลับ
ใช่ เฮ้ย กองโจรมาในบ้านอีกแล้วฉันละเบื่อจริง
โอเคบ้านเรา โอ้
ๆมาอีกแล้วเหรอ
เห็นไหมถ้าเราออกใน overworld ยังไงเราก็กลับบ้านได้ เอาละค่ะทุกคนค่ะ เหนื่อยเหลือเกินในวันนี้ แค่เข้านรกไปค่ะ แล้วติดอยู่ในนรกตั้งนานกว่าจะหาทางกลับบ้านได้ เป็นการผจญภัยแบบเสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าเราตายในนรกค่ะ การกู้ซากคืนเป็นอะไรที่แบบยากมากเลย เพราะว่าเส้นทางการเดินในนรกมันยากจริงๆค่ะ การ custom พื้นที่สิ่งก่อสร้างเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยเนาะ ในที่สุดเราก็กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ แถมได้ blaze มาด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็แถมด้วย artifact อีกนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่า part นี้เราลากันไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันค่ะสำหรับ Minecraft Create Chronicle เนาะ part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ